ค่ะวันนี้ค่ะแคทก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้กลับมาที่บ้านนะคะ ได้มาร้องเพลง ที่เวทีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดีใจมากๆ เวทีนี้ก็แคทก็เคยร้องหลายครั้ง แล้วก็เป็นเวทีที่ สร้างประสบการณ์เพิ่มประสบการณ์ให้แคทนะคะก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้กลับมาค่ะก็ขอเชิญสนุกกันต่อเลยนะคะ กับเพลงรีบค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ บายบายบายที่ต่อจอว เขาก็ทำมอมาคว้าดาวบนฟ้า สอบเอ็นที่วันลุนซะ ยังไม่บีบหัวใจเขาชนลูกคอ เต้นตะลองปองปองชึงและใจ แม่สั่งเอาไว้รักจะร้องต้องไม่ท้อ มาทั้งทีจะมีไหมน้อคนช่วยเชียร์ลูกคอยกไปไปให้ เป็นวัยรุ่นแบบว่าไฟดี เลยเลือกเวทีมาปล่อยของสักครั้ง อยู่บนนอกร้องให้ไก่มันฟัง หน้าข้าวลองฟังคงระอาใจ เต้นตะลองปองปองชึงอย่างนั้น ถ้ามัวแต่ฝันพรสวรรค์ไม่ได้ใช้ เลยรีบเลยรีบมาทันใด รีบมาเย็นสูงไม่ขอเสียงหน่อยจ้า จะไปคุยคว้าเอามาดึงใจกัน มายืนตรงนี้เป็นดวงดาวบนฟ้าปรบมือในจ้าช่วยเป็นแรงใจ ขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้ดีใจมากๆเลยนะคะ ใจสู้จึงก้าวเข้ามา มาเพื่อจะคว้าวันดีๆเก็บไว้ ถึงแพ้ลุยก็ไม่เป็นไร ได้แอคชั่นหน้าไม่ก็สุขใจจัง กลับบ้านเราเอาไว้ยืดเอาไว้คุยแม่สั่งให้ลุยลุยมาแล้วตั้งหนึ่งครั้งเพื่อก้อนดินเป็นดาวสมหวังนางคุณตุ้มพวงทางโน้นเรือมาจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ปรบมือหน่อยจ้าช่วยเป็นแรงใจ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ